คนที่เคยออกมาด่ากูหน้านั้นวิพากษ์วิจารณ์กูสอนผิดอย่างนั้นกูสอนผิดอย่างนี้ไหนอะ เวลาพระทำชั่วกูไม่เห็นออกมาด่าเลยกูไม่เห็นออกมาพูดเลย ไม่เห็นออกมาแสดงความเห็นเลยแต่กับเรื่องกูนี่แสดงความเห็นจัง ทีนี้รูดซิปปากกันเลยนะ หายหัวกระบาลกันไปหมด ถ้ามึงทำจริงนะป่านนี้มึงต้องจัดการคณะสงฆ์แล้ว กูเห็นเงียบกิ๊บเลยมึงไม่เห็นจัดการเลยคณะสงฆ์น่ะ ไม่เห็นตำหนิเลยการบริหารจัดการคณะสงฆ์บริหารยังไงปล่อยพระทำผิดกูไม่เห็นมึงด่าเจ้าวาดเลยคณะปกครองสงฆ์นะกูไม่เห็นเข้าไปตำหนิเลย ดูแลกันยังไงศาสนาจะชิบหายกันหมดแล้วเป็นข่าวดังทั้งประเทศกูเห็นหายหัวกระบาลเงียบกริบกันหมด แต่เวลากูออกมาสอนธรรมะจรรโลงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด่ากูสาเสียเทเสีย ใส่ร้ายป้ายสีกูจะเป็นจะตายขัดขวางกูทุกรูปแบบทุกทาง แต่ที่เวลาเนี่ยพระโดยตรงเลยทำลายศาสนาโดยตรงกูเห็นเงียบ เป็นเป่าสาก ไม่เห็นออกมาร้องเรียกไหนล่ะกูไม่เห็นไปร้องกองปราบเลยเอาไปร้องกองปราบให้กูดูหน่อย ที่กับกูเนี่ยยังไปร้องกองปราบได้ที่กับพระมึงไม่คิดจะไปร้องกองปราบมาหรือไง ทำลายศาสนาเอ่ยบริหารจัดการคณะตัวเองไม่ดีเอ่ยปล่อยให้คณะตัวเองละเลยยังไงกูไม่เห็นมึงไปร้องเรียนเจ้าวาดเลย ไม่ยอมเปิดเผยบัญชีนะ มึงไม่ไปร้องกองปราบบ้างล่ะ ฮะ ที่เวลากับกูน่ะฟ้องจังร้องจังแต่เวลากับพระเนี่ยเงียบกิ๊บ เก่งแต่กับกูไอ้ชิบหาย มึงเก่งไม่จริงนี่หว่า คนมีอำนาจหน่อยมึงไม่กล้าพูดรูดซิปปากเงียบกิ๊บ คนไม่มีอำนาจอย่างกูด่าสาเสียเทเสียมึงมันไม่แน่จริงนี่หว่า ขี้ขลาด กูก็นึกว่าจะแน่ กูก็นึกว่าอีพวกนี้จะมีสันดานซื่อตรงต่อธรรม เปล่าเลยซื่อตรงต่อผลประโยชน์ของตนเอง ซื่อตรงต่อสันดานอันชั่วหยาบของตนเองกูก็นึกว่าแน่ ช่วงกูมีกระแสก็ด่ากูสาเสียเทเสีย พอเวลากระแสกูตกหายเงียบกันหมดกูก็นึกว่าจะกล้าด่ากูต่อ พอเวลากูโด่งดังผลประโยชน์เข้าหากูเยอะก็รีบขัดขวางกันใหญ่เพราะอิจฉาริษยา พอเวลาผลประโยชน์กูความโด่งดังกูเริ่มหดหายก็หายหัวกระบาลกันไปตามผลประโยชน์เพราะอะไรด่ากูแล้วเริ่มไม่มีใครสนใจแล้วไง พอเวลาด่ากูเริ่มไม่มีใครสนใจก็เลิกหยุดด่าเพราะอะไรด่าแล้วไม่ได้ประโยชน์ ด่าแล้วไม่ได้ตังค์ ด่าแล้วไม่มีใครให้ความสนใจก่อนหน้านี้ใครด่ากูให้ความคนนี่วิ่งเข้าไปให้ความสนใจกันทุกวันนี้ด่ากูคนไม่มีความให้ไม่มีใครให้ให้ความสนใจเงียบ ปากผู้ปกป้องศาสนาตอแหล สันดาน แหมปกป้องศาสนา ถ้ามึงปกป้องจริงมึงต้องไม่หยุด มึงอย่าหยุดด่ากู ไม่ใช่ด่ากูเฉพาะตอนที่กูดัง สันดาน ที่พระชั่วๆเนี่ยไม่ออกมาพูดกันพูดหรอกที่จะปกป้องศาสนา สันขวาน กูก็นึกว่าจะแน่ กูก็นึกว่าจะมีสัจจะกูก็จะนึกว่ามีคุณธรรมที่ใดได้อะมีแต่เปลือก อะไรไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องกูไม่แตะกูไม่พูด ออกมาก่อกระแสกูชัดๆพอเวลากระแสกูตกหายหัวกระบาลกันหมดกูก็นึกว่าจะอยู่เฝ้าหำกูไปตลอดจนวันตาย เปล่า เวลากระแสกูตกหายหัวกระบาลกันหมดละ เงียบกริบกันเลย พอเวลากระแสกูมาโอ้โหรีบเลย ด่ากูยับ พอเวลากระแสกูหายหายกันหมด ที่เวลากับพระนี่เงียบรูดซิปปากกระเชีย ทำไมหาแดกกับพระอยู่เหรอ กูกล้าด่าเพราะกูไม่ได้หาแดกกับพระถ้ากูหาแดกกับพระกูจะไม่กล้า แสดงว่าอีพวกนั้นหาแดกกับพระเลยไม่กล้าทำไม มึงกลัวนิมนต์พระมาปลุกเสกของขลังให้มึงแล้วเขาจะไม่มาหรือไง มึงไม่ต้องกลัวหรอกเขามา ถ้ามึงมีเงินใส่ซองหนาๆยังไงเขาก็มา มึงไม่ต้องกลัวหรอกพระประเภทนี้มีเยอะ ใส่ซองหลักหมื่นหลักแสนเข้ามาแน่ บาทสองบาทร้อยสองร้อยกระจอกงอกง่อยเขาไม่มาหรอกจ้า มึงใส่ซองหลักหมื่นหลักแสนยังไงก็มาไม่ต้องกลัว แหม กูก็ว่าทำไมไม่กล้าด่าอ๋อเดี๋ยวเวลาปลุกเสกของรุ่นนั้นรุ่นนี้จะไม่กล้านิมนต์ ถ้านิมนต์แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่มา กูรู้ทัน